สวัสดีครับผม มื้อนี้ เฮ็ด คิดฮอดบ่าวสงกรานต์ครับ ว่าสิมามัดข้าวซอยเพิ่นพู้นล่ะครับ นี่ครับดอกแต่ว่าเพิ่นว่ามัดบ่ได้ดอกช่วงนี้ครับอยู่เถียงนาเด็ดๆเด้ครับมื้อนี้ มัน เป็นหยังเพื่อน
มันเป็นแดดครับ มันมัดบ่เข้าแบบว่าเปียกมัน
แล้วเฟียงมันแห้งแล้ว
ครับผมมันแห้งต้องตำ
นี่ครับเด๊ะๆไปเพื่อนคือบ่เห็นหุ่งเถอะวะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวๆๆมันย้อนแสงเพื่อน
ครับที่ว่าครับ
โอ้ย <laughs> ดังไฟเพื่อนโอ้ดังแล้ว
ยังนะครับ
สิลวกเส้นกับลวกปลาหมึกครับสิเฮ็ดยำครับมื้อนี้เฮ็ดอาหาร สั้นภัตตาคารเนาะเพื่อนแต่มากินอยู่
ครับ จำดีว่าล่ะ
ครัวบ้านทุ่งครับผม
บอก
เอามาข้างไหมเพื่อน
เอายังล่ะครับ
หม้อข้างน้ำแม่
โอ้ยแต่มกอยู่ในหันเลย
บ่ อยากกินข้าวแล้วครับหิวข้าวเที่ยงแล้วครับตอนนี้
อ้อมปลาดุกได้ให้มาเพื่อน
โอ้มีก็ได้ปลาดุกเพี้ยน
ยาย คนมันสรรหา
<laughs> โอ้ยมันก็มืดจังซี่ครับมันย้อนแสง ย้อนกันนะเพี้ยนมันย้อนแสงเฮ็ดจั่งใด <laughs> มากันสองคนครับมื้อนี้ แต่พอดีไปซื้อปลาหมึกมาแต่บ้านพอดีมาเฮ็ดยำกินครับ เครื่องครัว รสดีด้วย เฮ็ดได้การได้ว่า
มีน้ำปลา ญี่ปุ่นน้ำยำยินใจ
ปลาแดก
ตามหน่อไม้ก็มี
ครับ
ครับห้ามดื่มนะสุขภาพจิตไม่ดีห้ามดื่มวันละขวด
<laughs>
โอ้นี่ของลูกอีสานซื้อมาเตรียมหุ่นห้องเฮ็ดแก้วขึ้น
โอ้นี่บอกครับผักยังเหลือบักหลายเลยครับ
มัน
ซื้อมา ซื้อของมาฝากเพิ่นครับ
ครับ เป็นหยังนี่
เอาใส่น้ำไหมเพื่อน
ใช่แล้วเลย
ลวก ครับสิลวกเส้นครับใส่จักครึ่งหนึ่งครับปลาหมึก หนวด หมึกยักษ์ อันนี้ไว้จะ ลวกก้อยครับนี่เป็นตอน ซื้อมาฝากเพิ่นครับ แต่ผม หั่นมาเรียบร้อยแล้วมาจากบ้านแล้วครับเฮ็ดตำพริกตำหยังมาเรียบร้อยผักใส่เรียบร้อย เดี๋ยวจะ ดูตอน เดี๋ยวผมสิโซ่เองครับยำ
มันมีประโยชน์ด้วย
นี่น้ำมะนาวนะครับ คั่นแล้ว
โอ้ใช่ไม่ถึงว่า
เราจะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลวกก้อยครับ
เราต้องทำความสะอาดนะกู
น้ำซุป ตัวนี้แล้วตัวนี้สิเฮ็ดยำก่อนครับ ฮ้อนแล้วบ่เพี้ยน เป็นน้ำกระเทียมดองพอ
ลองเทมเกอ
โอ้ชิมก่อนนะเพี้ยนเทละซ้อน
เนื้ออร่อย ว่ามีม็อก
หิวข้าวแล้ว ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลยครับเที่ยงแล้วครับ นี่
เอา เดี๋ยวให้ หาเห็นอยู่
ครับรักที่ต้องกินแซ่บปานนี้บ่เพื่อน
โอ้ย
บ่ได้ย่องครับอีหลีครับ นี่ครับโปเกมอนเพิ่นก็เลยมีกระจู2ตัว เพิ่นเอามาฝึกน้ำพร้อมนี่ครับ
เนาะ
แน่ ดังไปทั่วโลกกันเด้อเจ้า2ตัวนี่ <laughs> ดังก็โตอีกบ่เพื่อน
คนถามหา ฮอนจับหู มาต้องเกิน ถ้าเบียแบกน้ำมาก่อน
เอาก็เลย นี่เอาน้ำนี่ใส่ลวด
บอก ลองต่อยนะ
ลวกเส้นซื่อๆเขาลวกปลาหมึก แล้วแต่ว่าล้างแต่หมอซื่อน้ำปลาหมึกมันมีแล้วครับ น้ำปลาหมึกมันมีเยอะแล้ว ต้องใส่น้ำก็ได้ มาเด้อครับ เฮ็ดยำสู่กินครับ นั่นแหละพี่ยาน
ไม่เคยเจ๊งเต่า
เฮ็ดแซ่บแท้
ไม่กล้าเลย
ฝีมืออีหลีครับ
อันเด็กเรียกพาแลนหนอมทงนักสามหลอกพี่ย
แล้ว
เมียก็คักหลับมันกินไว้ที่นี่ เวทเขาที่สองปีคุณแล้ว
แซ่บดีครับใส่ผักชีใส่ใบ มะกรูดหอมพร้อม นะครับ ทำได้จั่งใดเพียนเฮ็ดแซ่บแท้
โอ้ย อะไรมันอร่อยเราต้องเฮ็ดเอานะ
เด้อ แซ่บ เพื่อนน้ำร้อนบ่เพื่อน
เดี๋ยวให้มันแบบข้อสองเริ่มตาย
เป็นลวกครับ
กำลังในการนะปะ
โอ้ยย้อนเสียงเลยเพื่อนย้อนอีกไหมเพื่อน
ว่าย้อนไร
<laughs> มันแดดทั้งนอกมันแดดคักครับผม นี่ครับวิธีการปลูกไว้ปลูกแล้วเด้ครับ
โอ้ยหยันเน่าเลยมาเอิกเฮา
จะคลิปเมื่อน เนาะ
กำลังเป็นหมากอยู่
ครับข้างก็เป็นป่าปาม สุดยอด
ครับ
กลางทุ่งเถียงอยู่กลาง พื้นที่โอ้รายการแล้วเพื่อน
เลย ลองเบิ่ง
โอ้ นี่ ลวกก่อนครับ จะทำยำครับ ยำวุ้นเส้นปลาหมึก เร่งไฟเลยเพื่อนใช้น้ำเร่งไฟเพื่อน
โอ้ยพี่เด้พี่เดี๋ยวเขาจะถ่าย
ได้ <laughs> หิวเข่าแล้วครับ
เนี่ยตอก200เฮามักมื้อเช้านี่
เหลือซ้ำนี่บ่เพียน
ถึงมาเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะป๊าดเมื่อคืนสับนอนซื่อๆเด้นี่ บ่
อิหยัง
มีกระจู
โอ้ยบ่เปิดอากาศให้มันเนาะ
เน่าเบิดเลย โอ้ยคือตายวะ ถิ่มซะให้
เด้อโอ้มื้อเช้าตอก200บ่เพียนเหลือซ้ำนี่บ่
จ้ะ
เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเหลือจักเส้นครับ <laughs> 2 4 4 6 8โอ้เหลือ10เส้นครับผม ได้190ตัวนี้เพื่อน
จ้า
<laughs> โอ้เกี่ยวเลยบ่เพื่อน
ถูกตาย กี้เลยครับ ยังธรรมชาติ
โอ้แตกปุเลยครับเกี่ยวเลยครับจิปม จิกุ้งจิปุ่ม
บ่ เดี๋ยว
นี่แล้วมันจะคักสุดยอดเพื่อนพูนตูด
บ่ มึงกินกันไหน
บ้า
หอมหอม
<laughs>
ไหลแก้มผู้สาวพูดแหละ
มี เด้อหอมกับแก้มผู้สาวแบบเพื่อนหอมแล้วบ่อยู่เนี่ย
จ้า ว่าแล้ว
หอมแล้วบ่
หอมแหละแต่ว่าหอมทางใจ
ได้หอมผู้ใดแหละ หอมทางโทรศัพท์บ่เพื่อน <laughs>
ฝันครับฝัน
ฝันแล้วบ่
เออ
เวียนฝันเปียกจ้ะ
ใน
<laughs>
บางครั้งบางคราว
รายการนี่ครับ
ที่เมืองเตียน
เฮ้ยบ่พอนั่นบ่เฮา มันสุกบ่มันสิหยาบ
แม่นบ่เดี๋ยว
สุกหลายมันสิหยาบ
ลองเบิ่งกันนะเฮ้ย
แม่นบ่ครับผมก็ว่าถูกต้องอยู่เดะมันสุกหลายมันสิหยาบ พอแล้ว
ปรุงได้บ่ล่ะเนี่ยไม่เฮา
นุ่มเนาะ นุ่มๆเลยครับ จะย้อนแสงเลยครับเด้อย้อนให้ครับแนวแนวแนว <laughs> ย้อนแสงครับ
ไม่คันบ่วงเฮาเหลาไว้ให้เหลาอยู่เฮ้ย
ไปก่อนเนาะผมไว้ครับ
นี่เป็นไง
อ่ะ
มันต้องออกอยู่แล้วแหละ
เรา ไปรินน้ำออกให้ผมก่อนได้ไหม ครับ เพราะว่ามันจะไม่เสร็จไวนะ
โอ้มันต้องเอา ถาดเล็กเพียบ ลืม เดี๋ยวห้องที่นั่นนะครับ
เอาไปรินน้ำออกก่อนเพื่อนบ่แม่นคือรินเหล้าเด้อเพื่อน
อืม
นะ เดี๋ยวฝากมากินของข่อยเด้อ นี่กระจูเพิ่นสองตัวนี่ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเนี่ยนั่นให้กินอยู่ เฮ้ มันเป็นรินน้ำออกให้อยู่ครับ บ้านนี่ไปเยี่ยมลูกสาวครับ ก็เลยไปซื้อปลาหมึก คิดอยากยำปลาหมึกครับ ไปเยี่ยม โอ้ น้องสาว แม่นลูกสาว <laughs> เว้าผิด
ลงมา
น้องสาวเพิ่นคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลในเมืองกาฬสินธุ์พู้นครับ
เฮ้ย มา
เลยแวะเข้าที่บิ๊กซีหน่อย อยากกินอาหารทะเลเนาะเพื่อนเนาะ
ครับ กินได้ขี้โป่ง กินได้หนูไหลมันเบียร์ครับ
ลาบเทา ใส่เพื่อนซิมแหม แต่ตัวหนึ่งแหม โอ้ย
โอ้ย ผู้ใด
โอ้ย มันย้อนแสงเพื่อนไม่เห็นเลย โอ้ คือลำเลยเพื่อน เอาขี้เอาอะไรออกมาเนี่ย
บ่ต้อง ยำ
ยำเลยบ่ครับ
ครับ
เอา จัดไป
เอา ขมจักหน่อยอยู่